สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FGK Studio นะครับ วันนี้เราจะมาปักเบ็ดกันนะครับ เรามากับใครครับนี่
น้องนาคู่คีครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาผูกเบ็ดกันก่อนครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะผูกเบ็ดได้ไหมนะครับนี่ครับเบ็ดที่เราใช้เป็นของอะไรไม่รู้นะครับ ซื้อมาฟรีนะครับนี่ฟังเสียงด้วยนี่มีไม้อยู่นะครับมามันเริ่มกันแล้ว Let's go นี่นะเป็นไฟที่เราเอาไปจะไปนะครับแต่ตอนนี้เราใช้แฟลชอยู่นะครับแฟลชโทรศัพท์ประหยัดครับประหยัดประหยัดครับเดี๋ยวให้เพื่อนสาธิตในการผูกเบ็ดนะครับ ให้น้องนา น้องนาพาเนลสอนสาธิต
พาเนลไม่ใช้หรอกพาเนล
นี่
ลากคม
เย้ลากคมคม น้องนาพาเนลอ่ะไม่ใช้ลากคมคมไม้อาจจะมีเสียงนิดนึงนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมจับกระเป๋าอยู่นี่มาดูกันมาดูที่ผูกเบ็ดนะครับ ของน้องนาพาเนลนะครับ ส่วนฟิล์มพาทัวร์นะครับฉายาผมฟิล์มพาทัวร์ทัวร์ไปหมดครับ ขับรถไปเรื่อย ขับไปทุกที่ที่มีถนนให้ผมไป ใช่ไหมเพื่อน
ไปทุกที่ที่มีทาง
เออไปทุกที่ที่มีทาง ยิ่งทางไหนมีเธอนะโหทางนั้นผมขับวนเป็น10รอบอะ
มีเธอ
เออ นี่นะครับ
แค่นี้ก็
เป็นการมัดเบ็ดนะครับ
เสร็จเรียบร้อยครับ
เป็นไงบ้างครับ โอ้โห ใครชอบก็อย่าลืมแบบเออมาดูกันว่าวันนี้เราจะหมานไหมวันนี้เราใช้เป็นเหยื่ออะไรครับ บักเดือนเนาะ บักเดือนเนาะคืนนี้
เดือนเมื่อนี้เราใส่บักเดือนเนาะ
เนาะมองไม่เห็นเนาะแฟดแฟดแฟด
กันมาครับกันมา
โอเค โอเค เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอเค
เดือนบักเดือน
บักเดือนนะ
ใส่บักเดือน
นี่นะครับ เราอยู่กันแบบวิถีแบบลูกอีสานครับ นี่ไม่ใส่เสื้อมานะครับพอส่วนผมใส่เสื้อมาเพราะเดี๋ยวเขาเห็นนมนมนะ <laughs> เดี๋ยวคิดว่าผมเป็นตุ๊ด เป็นผู้หญิงอะไรอย่างงี้
บักห่านี่นมใหญ่กูอีก
เออเออแบบอิจฉาอะไรเงี้ยเดี๋ยวสาวๆอิจฉาแบบเห็นนมว้ายนมใหญ่กว่ากูอีก
นมแห้งอีกเนาะ
เนาะเนาะ
มาจากด้านหลังว่ะ
มาจากด้านหลัง จุดเข้าไปในไข่เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเลยเนาะไข่ดำปึ๊ดเลย ขนาดไม่ต้องโดนไฟยังดำอยู่แล้วใช่ไหม
โดนนี่เกรียมเลยเนาะ
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผูกเบ็ดกันเสร็จแล้วแล้วเตรียมจะไปลงกันดีกว่านะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับ โอเค let's go ปิดกล้องหน่อยครับครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงการอะไรนะครับ ผูกเกี่ยวเหยื่อใช่ไหมมาดูวิธีการเกี่ยวเหยื่อนะครับโหเหม็นบุหรี่มึงว่ะเพื่อนเหี้ยเอ้ยแม่งมึงสูบกูไม่สูบเหี้ยแล้วมึงดูสภาพดิสัตว์เกี่ยวไงครับไหนน้องแนะนำหน่อย เอาไม้ไปอ่ะพูดหน่อย
<coughs> เกี่ยวไปโลดนะครับ
เกี่ยวไปโลดเกี่ยวยังไงก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่เกี่ยวหลายๆตัวให้มันซ้อนๆกัน
เราไม่ต้องยึดติดว่าเอ้ยจะต้องเกี่ยวสวยเฮ้ยมีคนลงรอบด้วยพ่อกูแน่เลย รอบพ่อกูเนี่ยใช่ นี่ครับ รอบพ่อผมนะครับ นี่เห็นไหมทุกคน นี่รอบพ่อผมอุ้ยพ่อผมไวเหมือนกันนะเนี่ย
น้ำขึ้นต้องรีบตัก
ใช่
เกี่ยวไปให้ตัวมันแบบเรื่อยๆอ่ะ อย่างเงี้ย กำลังดี เกี่ยวเลย เยี่ยมเลย
อันนี้เราจะได้อะไรครับเนี่ย
ปลากด
ปรากฏว่าไม่ได้
นี่นะครับ
โยนไป นี่นะครับ มองไม่เห็น
มองไม่เห็นหรอกครับ มันมืด
มันมืดเนาะ ไปแล้วครับ ขวดจมไปแล้วครับ <laughs> นั่นไปแล้วครับ ไปแล้วครับ นั่น เฮ้ย ไปจริงไอ้เหี้ยน้ำ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า แป๊บนึง เอาไฟก่อน ดูดิน่ะ นั่นน่ะ ทุกคนเห็นไหมครับ
เราจะลงหม่องนี่สักสองขวด แล้วก็ไปลงหม่องอื่น
โอเคครับ ไม่รู้ว่ามื้อนี้จะได้ผลงานหรือเปล่านะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันจะเป็นกำลังใจให้กันแน่นะครับ แบบว่าช่วยกันกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ให้ช่องผมแบบว่าเปิดรายได้ได้เนาะ ผมจะได้แบบ แบบทำกิจกรรมแจกนู่นแจกนี่ให้พี่น้องที่แบบชื่นชอบในตัวผมนะครับ ผมมีว่ากิจกรรมมา ถ้าเกิดผมผู้ติดตามผมถึง 1,000 นะครับ ผมว่าสิแจกรอกเบ็ดกับคันเบ็ดอยู่เนาะ เพราะว่ารอกเบ็ดผมเยอะ แต่น่าจะแจกประมาณห้ารางวัลได้เนาะ เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าผมจะแจกเท่าไหร่นะครับ ต้องดูแบบยอดการกดติดตามนะครับ ว่าแบบ เดี๋ยวถ้าเกิดถึงแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่ากิจกรรมต้องทำยังไงนะครับ แต่ยังไงผมแจกแน่ๆนะครับ ผู้ติดตาม 1,000 นั่นเนาะ
เดี๋ยวไปดูหม่องต่อไป
เราจะไปอีกหมายนึงนะครับ โยนใส่เนาะนี่ ตัวนี้ นี่ครับ โยนตรงไหนเนาะ นี่ครับ ไปอีกหม่องหนึ่ง นี่นะครับ
มันขึ้นมาแล้วมันก็ลากลงไปเองเลย
เราเป็นวิถีชาวบ้านครับ แล้วทางนี้เราไปได้บ่
รกเกิน รกเกินไป
แล้วเราจะไปลงไถใสต่อเนาะ ไป let's go ตัดไปดูที่หมายต่อไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงอีกหมายหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะได้ตัวหมายไหนหรือเปล่าครับ มาดูกัน มาลุ้นกัน เดี๋ยวเรา
แอบกดเชือกแผล ใจเย็นด้วย ไม่ได้ทำอะไรผมนะ แอบกดเฉยๆ ไม่มีอะไร
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปหมายต่อไปกัน เราจะไปหมายนี้ อุ๊ย เห่ากันเป็นแถบๆ เลย นี่ครับ มาดูกันว่าเราจะไปหมายต่อไปนะครับ
เจอกัน
โอเคครับ เดี๋ยวตัดไปดูที่หมายแล้ว ตอนนี้หมาเห่าเยอะมากครับ โอ้โห ไป let's go เราก็ได้ถึงอีกหมายหนึ่งแล้วนะ เป็นหมายสุดท้ายใช่ไหม นี่นะครับ เป็นบรรยากาศ
ใต้สะพานเลี่ยงเมือง
นี่ครับ ใต้สะพานเลี่ยงเมืองนะครับ เป็นวิถีลูกแม่น้ำนะครับ ไม่ใช่วิถีแบบ เขาเรียกนะ ลูกอีสานนะ เป็นลูกแม่น้ำพอ มาดูกันว่าจะได้ไหม เดี๋ยวผมอาจจะให้เพื่อนลงไป ผมอาจจะไม่ลง เพราะว่าทางมันค่อนข้างชัน ไอ้ผมยืนถ่ายนี้ให้เห็นนะครับ ว่าโอเคว่านี้ เพื่อนผมลงแล้วนะครับ เป็นไงบ้างลอยไหม ไม่ใช่ มันจะลอยไปกับน้ำปะ และอีกที่หนึ่งเอาที่ไหนดี นู่นไงนู่นเลยเนี่ยโล่งๆน่ะ นู่นในกล้องเห็นหรือเปล่าครับ ดูนะครับ กล้องอาจจะสั้นๆนิดนึงครับ เพราะว่าเพิ่งเคยทำครั้งแรก ดูครับ เป๊ะเป๊ะเป๊ะเรียบร้อย ไป
สำหรับ ตอนนี้นะครับ เราก็ต้องรอไปต่อนะครับ
รอบาละใช่ไหมครับ
ใช่รอมาละอีกรอบหนึ่งนะครับ
โอเค โอเคครับจะตั้งไปตอน3 ทุ่มเลยนะครับทุกคนตอนนี้เราได้นะครับ วันนี้ได้เฉยตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนลงไปละนะครับ เราไปดูที่ต่อไปเลยว่าเราจะได้กันไหมจะได้หรือเปล่านะครับ มาดูกัน มาลุ้นกันนะครับ
ไอ้แดงไม่เอาได้
แดงได้อยู่นะ นะล้วงเข้าไปล้วงเข้าไป อยู่ปะ ผมมุดเข้าไปครับ มุดเข้าไปติด แต่ตัวไม่น่าจะอยู่ อันนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ครับโอ้โหว่าวเลยอันนี้ มุดเข้าไปจับก่อนเผื่ออยู่ข้างใน เอาละครับจังหวะนี้ล้วงเข้าไปแล้ว มีปะ
มี
อยู่ใช่ไหม
ใช่อยู่
โอ้โหสองวันนี้หมานมือนี้หมานมาอีกตัวหนึ่งแล้วจังหวะนี้โอ้โห ใสสวย มือนี้หมานอยู่นะสมควรนะเพื่อน นี่นะครับไซส์สวยไซส์สวยแบบแป๊บนึงขึ้นขบวนก่อน เอ้ย มีตัวให้เห็นดูได้สองตัวแล้ววันนี้สองแต้มสองแต้ม
สองแต้มพอทำกินนะครับ
สองแต้มสองแต้มพอได้อยู่เนาะ ไปที่ต่อไปเลยเป็นวิถีบ้านๆของเรานะครับ
สอง let's go
นี่ได้มาสองแต้มนะครับเบ็ดขวด นี่เพื่อนผมไปเอาของนะครับเดี๋ยวไฟฉายก่อน นี่เพื่อนผมไปเอาของครับ อยู่ใส่นออยู่นู่นมองไม่เห็น นี่เพื่อนไปเอาของเดี๋ยวเราไปไล่ที่หนึ่งนะครับ เฮ้ยกล้องมันเป็นงี้เราจะไปนะครับ
หมายต่อไปเนี่ย
ดูครับทุลักทุเลมาก แต่ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหมใหม่นี้ เพื่อนคิดว่าจะได้ตัวไหม เพราะเมื่อกี้เรายังได้มาทั้งสองตัวเลยไง รับด้วยรับแล้วด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตลงก่อนก็ถึงนะครับ มาดูกันว่าจะได้ไหมโอ๊ยแต่ไม่น่าได้วะเงียบกริบเลยอะ นิ่งจัด ไม่ได้ไม่เป็นไรนะเพราะวันนี้เราได้สองแต้มเฮ้ยมีขยับ ล้วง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 เพื่อมันดึงไปติด อยู่ปะ มีตัวปะ ไม่มีนะครับดูทรง
ใช่ครับตัวนี้ไม่มี
พาไปติดนะครับแล้วหลุด โอ้โห เก็บเบ็ดมา เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ
ตรงนู้น
เดินค่อยๆเดินไปดิ ไม่ได้เหรอ อ่ะ นี่ครับค่อยๆเดินไป นู่นครับอีกคันนึงอยู่นู่นไม่รู้เห็นไหม โอเคนะครับไม่อยู่ครับ ไม่มีด้วยแหละ
เหี้ยหายแล้ว
โอ้ย ไม่เป็นไรวันนี้ได้2ตัว หมันหมานหมันหมาน
อยู่ว่าหมานอยู่นะ
ใช่ลง5ได้2แห้ว3ได้อยู่ครับ
แต่ว่าเด็กขาย
ใช่ใครชอบบรรยากาศแบบอย่างนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับผมเพิ่งหัดทำงาน ยังไม่ค่อยมีอุปกรณ์ดีๆสักเท่าไหร่ก็ ช่วยกัน คนละ1ไลค์คนละ1แชร์คงไม่มากเกินไป นะครับ <coughs> ปิดคลิปให้หน่อย
สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเจอกันครับจุ๊บมั่ว